สวัสดีค่ะหนูชื่อน้องเอิญจะพาทุกคนไปเยี่ยมชมบ้านกันนะคะอยู่ห้องอนุบาลหนึ่งทับสองโปรแกรมพิเศษที่อยากรู้พิเศษนะให้มาเจอกันที่งาน เอส แอล ซี Open House แล้วพบกันนะคะ บ๊ายบาย
โปรแกรมการเรียนระดับการศึกษาประถมวัย เตรียมอนุบาล ถึงประถมวัยปีที่สาม ระดับการศึกษาประถมวัย โรงเรียนเซนต์หลุยส์ฉะเชิงเทรา ได้จัดการเรียนรู้สอดคล้องกับหลักสูตรการศึกษาประถมวัย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ โดยการนำหลักสูตรไปใช้และปรับปรุงให้เหมาะสม สอดคล้องกับเด็กในสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการเรียนรู้ ควบคู่คุณธรรม จริยธรรม ให้การอบรมเลี้ยงดูด้วยความรัก ความเอื้ออาทร ส่งเสริมพัฒนาการทั้งสี่ด้าน และทักษะสมอง อี เอฟ Executive Function เด็กได้ลงมือปฏิบัติและเรียนรู้จากประสบการณ์ตรง ผ่านกระบวนการเล่น เรียนรู้ผ่านโครงการ Project Approach และ STEAM Education ฝึกฝนทักษะด้านภาษาอังกฤษกับคุณครูชาวต่างชาติ โดยใช้ตำราเรียนมาตรฐานเดียวกันกับโรงเรียนในเครือมูลนิธิคณะเซนต์คาเบรียลแห่งประเทศไทย ซึ่งเป็นการเตรียมความพร้อมขั้นพื้นฐานที่สำคัญในการศึกษาต่อในระดับชั้นที่สูงขึ้น ภายใต้ เอส แอล ซี Model โปรแกรม พี อี เอ็ม เอส พี Pre-English Math and Science Program ระดับชั้นประถมวัยปีที่หนึ่ง ถึงประถมวัยปีที่สาม จัดการเรียนรู้เพิ่มเติมจากหลักสูตรการศึกษาประถมวัย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ สร้างพื้นฐานการเรียนรู้ที่ดีในรายวิชา English Math and Science เน้นการใช้ภาษาอังกฤษตลอดทั้งวัน กับครูประจำชั้นชาวต่างชาติ เจ้าของภาษาหรือเทียบเท่า Qualified Teacher เพื่อให้นักเรียนได้ฝึกฝนทักษะด้าน Listening Speaking Reading and Writing ควบคู่คุณธรรม จริยธรรม จัดบรรยากาศในห้องเรียนแบบ Smart Classroom ที่เอื้อต่อการเรียนรู้ด้านภาษา นักเรียนมีทักษะด้านการใช้ภาษาอังกฤษอย่างมีประสิทธิภาพ ในสองทักษะคือ ด้านการฟังและการพูด Listening and Speaking โดยมีการประเมินทักษะด้านภาษาอังกฤษเมื่อจบระดับชั้นประถมวัยปีที่สาม โดยผู้เชี่ยวชาญจากมหาวิทยาลัยอัสสัมชัญ บูรณาการกิจกรรมการเรียนรู้อย่างมีความสุข มีอิสระทางความคิดสร้างสรรค์ ภายใต้ เอส แอล ซี Model
Hello everyone, my name is Teacher Gemma.
Hello everyone, my name is Janine Wong. I'm in kindergarten. Here's grade one.
Hello everyone, my name is Gib. I am in kindergarten two slash two. What day is open house?
S L C Open House is on the eighteenth of November.
We would like to invite you to join our S L C Open House.
We look forward to seeing you there.
See you at S L C Open House.
Bye bye.